จัดยังไม่ได้จริงๆรายการนี้ ขออนุญาตจัดแค่สองกระสอบนะคะพี่หม่องตัดได้เลย ขออนุญาตจัดแค่สองกระสอบค่ะใครรับได้รับเลย ใครรับได้รับเลย ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าห้าหนึ่งเจ็ดนะคะก็คือจะมีแบบเหมือน สามสามยี่สามรหัสเออสามรหัสอยู่ในกระสอบเดียวกันก็คือจะมีห้าศูนย์หนึ่งมีห้าศูนย์ห้า แล้วก็มีห้าหนึ่งเจ็ด
สามรุ่นนี้เท่านั้นนะ
ใช่
โอ้คือ
อันนี้มันเขียนว่าอะไรวะ Men Levi Blue ใช่ไหม
Men Levi's Blue สามสอง ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งร้อย P
Blue นี่คือเป็นสีสี blue
แต่ว่าก็มีดำปนๆสองตัว
ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม เห็นไหมลูกค้าแสงสะท้อนใช่ไหม พี่จ๋าตัวนี้หนูขอจัดแค่สองกระสอบค่ะ ใครรับกระสอบนี้ที่เปิดแจ้งเลยแล้วก็กระสอบใหม่มีแค่หนึ่ง สองหมื่นห้าพันบาท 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 เหลือ เหลือ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
กระสอบสองหมื่นห้าพันบาทคิดว่าพี่จะจัดเท่าไหร่มีแค่สองกระสอบพี่ถึงบอกว่าขอจัดแค่สองกระสอบ พี่ถึงขอจัดแค่สองกระสอบ เหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทถ้วนค่ะ
รุ่นนี้รับเลยรุ่นนี้รับเลย รับเลย รุ่นนี้
ย่าคะรับเลยมองบอกนะ
ลูกค้า
มองบอกแล้วมองเชียร์แล้วนะพี่นะรับเลยนี่เดี๋ยว มันพับอยู่อะ
จัดแค่สองกระสอบค่ะ จัดแค่สองกระสอบ เหตุผลที่จัดแค่สองกระสอบเพราะ
สีได้มากเลย
เพราะจัดไม่ไหวจ้ะพี่ เพราะจัดไม่ไหวจ้ะพี่ อ่ะใครรับได้แจ้งเลย
รับเลยรับเลยลูกค้า
พี่ดูได้เลยนะ สีเข้มมากเลยนี่เดี๋ยว
รุ่นนี้นะ
เดี๋ยวจะก้มกล้องให้พี่ดูนะ
รับเลย
ว่าเข้มมากจริงนะอ่ะพี่พี่หม่องกับพี่ออยโกยจากด้านล่างเลยอ่ะโกยลูกค้าดูหน่ะเห็นไหมคะ คือบลูนะคะอาจจะมีสีดำบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบลูหมดเลยพี่เห็นไหมคะ
อ่ะพอละ
อ่ะ เนี่ย คือบลูจริงๆอ่ะพี่บลูจริงๆนะบลูจริงๆเลย ใครรับได้รับเลย จะมีห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าแล้วก็ ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
อ่าสองหมื่นห้าพันบาท สองหมื่นห้าพันบาทเหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นค่ะ
รับเลยรับเลยลูกค้า
สองกระสอบเท่านั้นค่ะพี่คะไม่มีจัดเพิ่มแล้ว ใครขอกระสอบที่สามสี่ไม่มีค่ะ
สีขึ้นงานใหม่มากเลยลูกค้าห้าศูนย์ห้า
เอวสามสิบหก ใครรับให้ไวเลยพี่ มีแค่สาม รายรหัสนี้เท่านั้นห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าศูนย์ห้าลูกค้าเอวสามสิบสองความยาวสามสิบสองลูกค้า
ใครที่ตามหากระสอบเบอร์หนึ่งใครที่ตามหาแบบสีเข้ม
นี่
นี่
ใครที่ตามหาแบบห้าศูนย์หนึ่ง ใครที่อยากได้ห้าหนึ่งเจ็ดงานวินเทจ
ลูกค้า
อีจ้า
ว้าว
นี่อะ
อะไรอ่ะโอ้ยห้าศูนย์หนึ่งบิ๊กอี
ลูกค้ารับเลยรับเลย
เฮ้
มีแค่สองลูก
ย สองกระสอบค่ะ อะไรพี่ออยยกมาแค่สองตัวเจอบิ๊กอีแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่มังหยุดก่อน
เดี๋ยวก่อน โอ้ยนี่ก็ลูกเก่าด้วย
ห้าศูนย์หนึ่งบิ๊กอีอ่ะ อ่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้รีดก็บอกได้เลยค่าบริการในการรีดกระสอบละสามร้อยส่วนใครรับสอบนี้ก็จัดเลยแคปหน้าจอรูปนี้ไปเลยโอ้ย อ้าวมีแค่สองกระสอบพี่ สองกระสอบเท่านั้น สองกระสอบเท่านั้น
ห้าศูนย์ห้าลูกค้าเอลสามสิบสอง
สองกระสอบเท่านั้น หมดแล้วไม่มีแล้วนะพี่นะหนูขอจัดแค่สองกระสอบใครได้ไปก็ดีใจด้วยไม่มีกระสอบที่สามสี่ห้านะคะเพราะว่าจัดแค่นี้ค่ะจัดเยอะไม่ไหวจริงๆพี่จ๋าขออนุญาตจัดแค่สองกระสอบเท่านั้น ขออนุญาตจัดแค่สองกระสอบเท่านั้น ขออนุญาตจัดแค่สองกระสอบเท่านั้นใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาเลย
ไม่มีโปรส่งฟรีนะพี่นะลดราคาให้แล้ว
สุดๆแล้วจ้ะ สุดๆแล้วพี่ สองหมื่นห้าเหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท สองหมื่นห้าเหลือหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท นี่คือแบบพี่พี่ลดแบบพี่ไม่ได้คิดเลยนะว่าว่ากระสอบนี้ พี่ลดไป
ตัวทุนเท่าไหร่ไหม
ต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่
ใช่ไหม
เออ
เอาให้ขายหมด
เฮ้ยเฮ้ย
โกดังเลยลงใหม่อีก
เฮ้ยกูลดไปแปดพันเลยนะ
ใช่
สองกระสอบหมื่นหกโอ้ย โอ้ยกินน้ำก่อน
ห้าหนึ่งหนึ่งนี่เปิดโชว์ไหมเฮ้ยห้าหนึ่งหนึ่งเปิดโชว์หน่อย
ห้าหนึ่งหนึ่งเปิดโชว์หน่อยอ๋อห้าหนึ่งหนึ่งมันจะหมดแล้วพี่น่าจะไม่ได้เปิดแล้วราคาจะหมดแล้วพี่เพราะว่า
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ลูกค้าเมียนมา ซื้อประจำเลย ไปกินน้ำก่อน <laughs> เฮ้ยโอมโอมจอดตรงนี้ไม่กลัววะ
โอ้ยจอด
อ๋อ
ห้าศูนย์ห้าลูกค้าเอลสามสิบสอง
จอดแล้วก็เสียวท้ายอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ก็ถาม
อืม
ลูกค้ารุ่นนี้นะ รับเลย ลดลงไปแปดพันกว่าบาทเลยลูกค้าโอ้้
โอ จัดแค่สองกระสอบนะพี่นะพอแล้ว
มีแค่สองลูก
แค่สองลูกนะคะแค่สองลูกนะ ใครรับสอบนี้ได้รับเลยพี่ใครรับสอบนี้ได้รับเลย ในกระสอบตอบไม่ได้นะพี่นะว่าจะมีห้าศูนย์หนึ่ง
ราคา
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งเจ็ด
อันไหนมากกว่ากัน
ใช่อันไหนมากกว่ากัน แค่นั้นเอง
นี่สิแค่
โอ้ยสีฟอก สวยเนาะไซส์ดีอ่ะไซส์ดีมากเลยเอวสามสิบสองยาวสามสิบสองกระบอกเล็ก
สวย
กระบอกเล็กด้วย
สภาพแบบนี้ไปทำราคาได้เลยลูกค้า
โอ้ยไซส์สวยมาก นี่ super black นะคะ
สายสวยสายสามสองสามสี่
อืม
สามสิบ
ลูกค้าอยากจะให้รีลูกค้าบอกได้นะ โอ้ยไซส์ดีอ่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้เอวสามสิบสี่ลูกค้า
ไซส์ดีไซส์สวยเลย
ไซส์สวยมากเลยอ่ะ
ไซส์สวยมากเลย
ไอ้ตัวนี้เอวสามสองเห็นไหม
ตัวนี้ก็สามสองลูกค้า ไซส์สามสองนะ
อุ้ยสามสี่เอาสามสี่แกกระบอกเล็กผ้ายืดโอ้ย
ตายตายตาย
จัดแค่สองกระสอบเท่านั้นพี่ไม่มีจัดเพิ่ม
เอวสามสิบสี่ความยาวสามสิบสี่ลูกค้าขากระบอกเล็บ
ไม่มีจัดเพิ่มพี่ไม่มีจัดเพิ่ม สองกระสอบเท่านั้นนะ
ตัวนี้ก็เอวสามสิบสี่ความยาวสามสิบสองลูกค้าไซส์เล็กเยอะ
ไซส์สวยจัง
สวยมากเลย
อืม
ไซส์หล่อๆเลยลูกค้า
อยากจะรุ่นริมแดงก็สวยค่ะ
โอ้นั่นน่ะดิโอ้ยเอวสามสี่ดูดิ
เอวสามสี่เอวสามสี่สามสองลูกค้าสามสิบ ไซส์เล็ก
ไซส์แบบสวยมากโอ้ นี่ดูห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ดิผ้าเนื้อทรายโอ้โห
ราคาลดลงไปเยอะเลยนะลูกค้า
อืมแสแค่สองสอบพี่เนาะ
จับแค่สองกระสอบนะ
จัดแค่สองกระสอบอะ ไม่เยอะห้าศูนย์หนึ่งพี่เอลสามสิบหกผ้าเนื้อทราย
ห้าศูนย์เอ่อห้า
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งลูกค้า
กางให้ลูกค้าดูเลยห้าศูนย์หนึ่งนะคะงานกระดุม ห้าศูนย์หนึ่งผ้าเนื้อทรายพี่
งานกระดุมโอ้ใช่ห้าศูนย์หนึ่ง
ผ้าเนื้อทรายใครรับได้รับเลย มีดีเซล เอ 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 ไหม ดีเซลหมื่นหกเก้าร้อยป่ะ อ่ามีจ้ะพี่จ๋าน้องตอบแชทพี่ไปแล้วนะคะ น้องตอบแชทพี่ไปเรียบร้อยแล้ว ดีเซล G Star เดี๋ยวรอสรุปยอดสักครู่หนึ่งนะคะพี่
เฮีย
โอ้ยสวยอะเอลสามสี่โอ้ไซส์อยู่แค่เนี้ย
ไซส์เล็ก
อือ หืมสามสี่เอาสามสี่ โอ้ยสามสี่เอาสามสี่ ซีดมาก
อันนี้ไซส์เล็กเยอะจังเลย
น้องไซส์สวยจัง
ลูกค้า ไซส์สวยมากเลย
เนี่ยใหญ่สุดแค่สามหกเองนะ สามหกเองอะ ดูดิตัวนี้เอลสามสิบอืม
เอออันนี้สามหก
ไซส์สวยมากเลยอะใหญ่สุดแค่สามหกเองนะ โอ้ยนี่เพิ่งเปิดครั้งแรกพี่ขอเชยชมก่อนพี่อย่ารีบ เนี่ยบางตัวเนี่ยไอ้นี่ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย อันนี้ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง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 
ตอนนี้เอวสามสิบสี่ลูกค้า
โอนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะพี่คะสักครู่
ชุดเดียวกันหรือเปล่า
อ่า ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
นี่ก็ห้าศูนย์หนึ่ง
เอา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 
เดียวกัน
มันติดกันเลยมันติดกันเลยห้าศูนย์หนึ่ง
พืช
อะไรแน่เนี่ย งงกันหมดแล้วลูกค้า ซ้ายขวาจังก่อน
ใครรับสอบนี้พิมพ์รับมาเลยจ้ะห้าศูนย์หนึ่งเอวสามสิบยาวสามสิบสองจ้ะ
เอามาแบบมาทั้งตัว
อ๋อ จัดแค่สองกระสอบเท่านั้นนะคะใครรับสอบนี้แจ้งได้เลยใครอยากได้สอบใหม่แจ้งมามีกระสอบเดียวนะคะ
ห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าเอวสามสิบความยาวสามสอง
อ่ะจัดไปห้าศูนย์หนึ่งต่อจ้ะเอวสามสิบยาวสามสิบสองจ้ะ
ต่อไปเอวสามสิบความยาวสามสิบสองลูกค้าห้าศูนย์หนึ่งลูกค้า
ห้าศูนย์หนึ่งจ้ะ ต่อไปห้าศูนย์หนึ่งต่อจ้ะเอวสามสิบยาวสามสิบสองจ้ะ
เอา ห้าศูนย์หนึ่งติดติดเลยนะห้าศูนย์หนึ่งกับสองล้วนๆหลายหมื่นหลายหมื่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกค้า
ห้าศูนย์หนึ่งสามสิบสามสิบค่ะ
เฮ้ ตรงนี้ยังอยู่เลยพี่ดูดิ
บอกมันแล้ว
เนี่ยขอบมันอะยังไม่หลุดเลยอะ เนี่ยตรงขอบตรงเนี้ยยังไม่หลุดเลยอะ อ่ะห้าศูนย์หนึ่งต่อจ้ะ
ห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าเอวสามสิบความยาวสามสี่ลูกค้า
โอ้ ยไซส์
ห้าศูนย์หนึ่งติดติดเลย
หาไม่ได้เลยห้าศูนย์หนึ่งเอวแบบนี้
ห้าศูนย์หนึ่งนะ
เอวสามสิบเอ็ดจ้าเอวสามสิบเอ็ดเอวสามสิบเอ็ด
เอาเลย ตัวนี้ห้าศูนย์ห้าเอวสามสิบลูกค้า
เนี่ยใหญ่สุดแค่สามหกเองนะ
ใช่ยังอยู่ได้สามหก
แค่สามหกเองอะใหญ่สุดอะ
ตัวนี้ก็เอวสามสิบ
อ๋อใหญ่สุดแค่สามหกเองอะ
ไซส์เยอะลูกค้าไซส์เยอะมากเลย เอวแค่สามสี่สามสองสามสี่
เนี่ยเอวสามหกเองอะดูดิ โอ้ยไซส์แบบดีมากอะไซส์สวยอะ
ตัวนี้สามหกลูกค้า
ตัวนี้อะอ้าห้าศูนย์ห้าหมึกแดง ลึกอะ ห้าศูนย์ห้าหมึกแดง อุ้ยป้ายแคร์ด้วย ป้ายแคร์ด้วย อ่า Made in Canada Made in Canada ห้าศูนย์ห้าหมึกแดง เอวสามสิบสี่ไซส์อย่างหล่อเลยอะ
ชมลงได้ตั้งร้อยตัวลูกค้า
ร้อยตัวร้อยตัว
ร้อยตัวเลย
ไม่มีแล้วพี่จัดแค่นี้ล่ะสองสอบพอแล้ว
อันนี้ห้าห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าเอวสามสิบสี่ความยาวสามสิบสี่ลูกค้า
โอ้โห นี่แหละค่ะ super black ของจริงค่ะพี่หา
ห้าศูนย์หนึ่ง
super black ของจริงค่ะเอวสามสิบสี่ยาวสามสิบสี่นะคะไซส์หล่อมาก
โอ้ย อันนี้ไซส์มาตรฐานเลยลูกค้า
สามสองยาวสามสองสามสี่ยาวสามสี่เป็นไซส์ที่ลูกค้าตามหากันค่อนข้างเยอะ
เขาขายครับต่างกับตัวละเจ็ดแปดร้อยลูกค้า
อืม เล็กสุดนะเอวยี่แปดยี่เก้าโอ้ยคือไซส์แบบดีมากพี่ ไซส์ดีมาก ไซส์ดีมากนะคะใครมาดูย้อนหลังรีบเลยพี่ใครมาดูย้อนหลังอยู่รีบเลยนะคะ ดูดิเอวสามสิบสี่นะคะเอวสามสิบสี่นะโอ้โหไซส์แต่ละตัว
อันนี้เอวสามสิบสอง เอวสามสิบสองความยาวสามสิบสองลูกค้า
น่ะ เป็นไซส์ที่แบบเนี่ยลูกค้าชอบอ่ะ
อันนี้สามสิบสามลูกค้าเอวสามสิบสาม
อันนี้ข้างบนฉันก็ไม่เอานะฉันก็จะเอาข้างล่าง
เอวสามสิบสามลูกค้า
ห้าศูนย์ห้าค่ะกระบอกเล็กที่เอวสามสิบหกผ้ายืด กระบอกเล็กผ้ายืด
อันนี้ก็สามสิบสองลูกค้าเอลเอลเลยเยอะมากเลยลูกค้า
อืมไซส์ดีอ่ะไซส์สวยไซส์สวยมากเลย
ไซส์ดีไซส์หล่อนะไซส์ดีไซส์หล่อนะมาจับปูให้แล้ว
ไซส์แบบจัดเต็มมากเลยอ่ะสวย ไซส์แบบนี้หายากนะ ไม่ค่อยเจอนะไซส์แบบนี้นะ
ใช่
แล้วงานคือพับมาเป็นแพ็คอย่างดีเลย
ไซส์สามสิบสี่ลูกค้า
พับมาอย่างดีเลยพี่เป็นแพ็คมาเลยอ่ะ
ไซส์หล่อมากเลยลูกค้าเนี่ยมาเจอได้ทุกสามขวดไม่กี่ตัวเองสองสามตัวประมาณนั้นเลย
นี่กระบอกเล็ก เอล สามสิบดูดิ
กระบอกเลสลูกค้าเอวสามสิบเออสามสี่ความยาวสามสองลูกค้าห้าศูนย์ห้า
โอ้โหนี่สามสองยาวสามสองเป็นไงล่ะ สามสองยาวสามสอง โอ้โห
ไซส์เล็กเยอะมากเลย
โอ้ไซส์เล็กเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นเลยไซส์เล็กเยอะขนาดนี้
เนี่ยไซส์ใหญ่แค่สามหกอ่ะพี่ดูดิ ที่เหลือแบบไซส์ไซส์ขายทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ตัวนี้ไซส์สามสองลูกค้าสีเข้มมากเลย
โอ้โห
สีเข้มมากเลย
เนาะเข้มจริงนะ
เข้มจริงๆเลยลูกค้าสีเข้มเลยนะตัวนี้นะ
ห้าศูนย์ห้า เอล สามสิบสามพี่พี่ดูสีได้เลย เนี่ย เอล สามสิบสาม อืม เล็กสุดก็ประมาณยี่สิบแปดอ่ะ
อันนี้สามสี่สามสี่สามสองเยอะมากเลย
เยอะมากโอ้
ใช่นี่สามสี่นะลูกค้า
เราไม่เคยเปิดกระสอบเจอไซส์เล็กเยอะขนาดนี้เลย เอล สามสองยาวสามสองนะคะ
ตัวนี้ก็เอวสามสิบสี่ลูกค้าความยาวสามสิบสี่นะ
ไซส์ไม่เกินสามหกเนาะ
ใช่
ไซส์สวยสวย
ไซส์สวยมากเลยลูกค้า
อือดูดิสามสองยาวสามสี่นะ
ได้จำนวนหนึ่งร้อยตัวครับจำนวนหนึ่งร้อยตัวลูกค้า ได้จำนวนหนึ่งร้อยตัวนะเอวสามสิบสองลูกค้า ตัวนี้สามสิบสี่ความยาวสามสิบสี่ลูกค้าห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งเจ็ดไม่ค่อยมีเลยมีแต่ห้าศูนย์หนึ่งกับห้าศูนย์ห้าลูกค้า
ห้าหนึ่งเจ็ดมันหายาก
ใช่
มันจะเป็นงานแบบรุ่นเก่ามากแล้วหายาก
ถือว่าห้าศูนย์หนึ่งก็ได้หลายตัวอยู่ลูกค้า
แล้วได้ไซส์สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ห้าศูนย์หนึ่งก็ไซส์สวยมากเลย
เอลสามสิบเอลสามสองโอ้โห
สามสองแล้วก็สามสิบ
โอ้ ได้ไซส์แบบหน้าขายอ่ะ
นี่ห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ยเพิ่งมาตัวแรกห้าหนึ่งเจ็ดตัวแรก
ห้าหนึ่งเจ็ดก็ไซส์หล่อนะลูกค้าไซส์สามสิบสี่ความยาวสามสิบสอง
เพิ่งมาตัวแรกแต่แล้ว
ห้าหนึ่งสี่จ้า
สามสี่ยาวสามสอง พี่มองขยับมานิดนึง
แขนมาใกล้ๆ
อ่า โอเคได้ได้
เอวสามสิบสามสิบลูกค้า ความยาวสามสิบสี่ลูกค้า ใส่ลีเยอะมากเลยใส่ลีเยอะมากเลยลูกค้าใส่ลีเยอะมากจริงๆด้วย สามแปดไม่เจอสักตัวลูกค้าสามแปดไม่เจอเลย
ใหญ่สุดแค่สามหกเนาะ
เจอได้สามผมไม่กี่ตัวเองสามสี่ตัวที่เหลือนี่ไซส์เล็บหมดเลย
อืมใหญ่สุดแค่สามหก
ได้จำนวนหนึ่งร้อยตัวครับลูกค้าจำนวนได้หนึ่งร้อยตัว
พี่หมองต้องขยับมาฝั่งไหนอีกวะ พี่หมองขยับมาฝั่งนี้อีก เออใช่ใช่ใช่ รายการสุดท้ายที่เราจะเปิดก็คือแจ็คเก็ตยีนผู้ชายนะคะซึ่งมีแค่กระสอบเดียว มีแค่กระสอบเดียวและขอจัดแค่กระสอบเดียว จัดสองกระสอบไม่ได้เพราะมีแค่กระสอบเดียว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูรหัสนี้ให้หมดก่อน รหัสนี้ให้หมดก่อน
เอลสามสิบสี่ลูกค้าพัดโอ้โหอันนี้ใหม่มากเลย สีเข้มเลย
อืม เข้มมากไซส์สวยอ่ะชอบอ่ะไซส์สวยไซส์สวย
ไซส์สวยลูกค้า
ถือว่าโอเคสัดส่วนงานตำหนิถือว่าน้อยมากค่ะ
ไซส์สามสิบสี่ลูกค้าไซส์สามสิบสี่นะ ความยาวสามสิบสองลูกค้า ไซส์สามสี่ลูกค้าความยาวสามสิบสองนะไซส์เล็กๆเยอะเลย
อ่ะใกล้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลูกค้าท่านใดที่มาดูย้อนหลังนะคะสามารถสอบถามได้เลยนะ ห้าหนึ่งหนึ่งถ้ามีว่างเดี๋ยวเปิดให้อีกรอบหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ห้าหนึ่งหนึ่งลูกค้าพม่าจะซื้อตลอดพี่ก็เลยไม่ค่อยได้เปิดนะคะ เดี๋ยวต้องถามน้องมองก่อน <laughs> เพราะว่าลูกค้าน้องมองซื้อตลอดเลยพี่คนละสองกระสอบสามกระสอบซื้อตลอดเลย ก็เลยไม่ค่อยได้เปิดเลยค่ะ
ตัวนี้ เอว สามสิบสี่ลูกค้าความยาวสามสิบสี่นะ เอา
ค่ะ ท้าย
เดี๋ยวเราจะมาต่อกับแจ็คเก็ตของผู้ชายนะ
แจ็คเก็ตผู้ชายค่ะมีแค่กระสอบเดียวอันนี้เดี๋ยวลากมาก็ได้ แต่ลากระวังนะ กางเกงต้องลากลงไปด้านล่างก่อน แม่เดี๋ยวชนลากลงไปด้านล่างก่อน ต่อไปนะคะราคาห้าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวส่งให้ทางแชทนะคะพี่เดี๋ยวผู้ส่งให้ทางแชทนะ
เสื้อเยอะนะฮะ